สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้กิฟและทีมงาน HOMENAYOO มาอยู่ที่โครงการลุมพินี พาร์ค บรมราชชนนีสิรินธร โครงการคอนโดสร้างเสร็จพร้อมอยู่ในบรรยากาศที่เงียบสงบ ส่วนกลางครบครันจาก LPN ค่ะ โดยที่ตั้งของโครงการนี้นะคะจะอยู่ติดถนนรุ่งประชา ซึ่งเป็นถนนที่สามารถเชื่อมต่อกับถนนสิรินธรและถนนบรมราชชนนี ซึ่งเป็นถนนสายสำคัญที่ใช้เดินทางในโซนนี้ได้นะคะและจากตัวโครงการยังสามารถวิ่งไปขึ้นวงแหวนกาญจนาภิเษกรอบนอกได้สะดวกอีกด้วยค่ะ ทำเลโครงการนี้สามารถวิ่งเข้าออกตัวเมืองได้สะดวก โดยเฉพาะการเดินทางเข้าไปบนเส้นราชวิถี และอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยสะดวกมากๆค่ะ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีทางด่วนให้เลือกใช้เป็นทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอก ซึ่งจะอยู่ห่างจากโครงการแค่ 3.6 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ส่วนการเดินทางด้วยรถสาธารณะนะคะ ก็มีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินให้เลือกใช้ โดยสถานีที่อยู่ใกล้โครงการที่สุดคือสถานีบางยี่ขัน ซึ่งจะห่างจากโครงการแค่ 3.6 กิโลเมตรเท่านั้น คุณผู้ชมก็สามารถเรียกใช้แท็กซี่หรือว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์ให้ไปส่งที่สถานีรถไฟฟ้าได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะทำเลที่ตั้งของโครงการนี้จะมีบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะกับการอยู่อาศัย แต่ในขณะเดียวกันก็อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกซึ่งเป็นศูนย์กลางในย่านปิ่นเกล้าไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เมเจอร์ปิ่นเกล้า เดอะเซนส์ปิ่นเกล้า แล้วก็เทสโก้โลตัสนะคะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถหาซื้อของกินของใช้ได้สะดวก และที่สำคัญอีกอย่างคืออยู่ใกล้กับโรงพยาบาลหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยา โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลตาหูคอจมูก หรือว่าคุณผู้ชมจะขับไปบนเส้นราชวิถีนะคะ ก็มีโรงพยาบาลชั้นนำให้เลือกอีกหลายแห่งค่ะ โครงการลุมพินี พาร์ค บรมราชชนนีสิรินธรเขาจะออกแบบมาด้วยแนวคิด Modern Vertical Resort เน้นการใช้โทนสีและวัสดุที่ดูเป็นธรรมชาติให้ความรู้สึกอบอุ่นค่ะ โดยที่ดินของโครงการจะแบ่งออกเป็น 2 โซน คือพื้นที่โซนด้านหน้าเป็นโซนของอาคารร้านค้า และโซนด้านในจะเป็นโซนพักอาศัย โดยที่ดินทั้งสองฝั่งจะถูกแบ่งโดยคลองพิกุลค่ะ ซึ่งภายในโครงการจะมีทั้งหมด 5 อาคารนะคะ เป็นอาคารร้านค้า 2 ชั้น 1 อาคาร อาคารที่จอดรถ 9 ชั้น 1 อาคาร และอาคารพักอาศัยที่มีความสูง 22-24 ชั้นอีก 3 อาคาร โดยจะมียูนิตพักอาศัยทั้งหมด 649 ยูนิต และยูนิตร้านค้า 3 ยูนิตค่ะ สำหรับที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ จะอยู่บนที่ดินประมาณ 5 ไร่ค่ะคุณผู้ชมสำหรับทางเข้าออกของตัวโครงการเขาจะอยู่ติดกับถนนรุ่งประชาเลยนะคะ โดยพื้นที่บริเวณทางเข้าด้านหน้าเขาจะทำเป็นสวนหย่อมเปิดโล่งแบบนี้ให้ความรู้สึกโปร่งสบาย ส่วนตัวพื้นถนนไปจนถึงตัว main gate เขาจะใช้เป็นคอนกรีตสแตมป์ค่ะ พื้นที่ด้านหน้าจะแบ่งออกเป็นโซนของอาคารร้านค้าสูง 2 ชั้น ด้านในจะมีทั้งหมด 3 ยูนิต ซึ่งตอนนี้ชั้น 2 เนี่ยเขา confirm เป็นคาเฟ่แล้วนะคะ ส่วนชั้นล่างตอนนี้จะเป็นสำนักงานขาย ถ้าคุณผู้ชมเข้ามาติดต่อดูห้องเนี่ยก็สามารถติดต่อตรงนี้ได้เลย โดยพื้นที่ด้านหน้าเขาจะมีที่จอดรถสำหรับ visitor รองรับไว้ให้ด้วยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัว main gate แยกทางเข้าออกนะคะ ด้านหน้าก็จะมีป้ายชื่อโครงการเห็นชัดเจนค่ะคุณผู้ชม โดยตัว main gate นี้จะใช้ระบบรักษาความปลอดภัยเป็นรั้วกั้นไม้กระดกค่ะ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและกล้อง CCTV ติดตั้งไว้ให้ด้วยสำหรับลูกบ้านสามารถใช้ระบบ Easy Pass ขับผ่านเข้าไปในโครงการได้เลย ส่วน visitor จะต้องใช้บัตรเนี่ยแลกคีย์การ์ดเพื่อใช้ในการเข้าออกโครงการเพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านค่ะ เดี๋ยวเราเข้าชมด้านในโครงการกันเลยค่ะ ถัดจากตัว main gate เข้ามาก็จะเป็นถนนของโครงการค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามคลองวัดพิกุลนะคะพอเราข้ามสะพานเข้าไปก็จะเป็นโซนของพักอาศัยแล้วค่ะ ทางฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นอาคารจอดรถ ซึ่งจะมีความสูง 9 ชั้นที่จอดรถประมาณ 37%ภายในตัวอาคารจะมีจุดที่ไว้คัดแยกขยะด้วยค่ะคุณผู้ชมเขาจะมีจุดคัดแยกหลาย ๆ ประเภท ลูกบ้านก็สามารถคัดแยกขยะและนำมาทิ้งตรงนี้ได้ ก็จะเป็นการช่วยรักษาสภาพแวดล้อมโดยรวมอีกทางหนึ่งนอกจากนั้นเขาจะมีการแทรกพื้นที่สีเขียวไว้ด้วยนะคะ คือบริเวณด้านหน้าอาคารจอดรถจะเป็นสวนยาวๆ ที่มีการลงเครื่องเล่นกลางแจ้งไว้ให้ แล้วก็มีที่สำหรับนั่งพักผ่อนด้วยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นส่วนของอาคารพักอาศัยนะคะ ซึ่งเขาจะมีทั้งหมด 3 อาคาร อาคาร A สูง 23 ชั้น อาคาร B สูง 22 ชั้น และอาคาร C สูง 24 ชั้นค่ะ โดยล็อบบี้ของแต่ละอาคารจะแยก mailbox และโถงลิฟต์เป็นของตัวเองด้วยค่ะ ซึ่งตัวโถงลิฟต์จะต้องใช้คีย์การ์ดในการเข้าออก พร้อมกับจะมีลิฟต์ล็อกชั้นให้อาคารละ 2 ตัว และมีระบบเซ็นเซอร์ที่ช่วยให้เราไม่ต้องสัมผัสกับปุ่มลิฟต์โดยตรงค่ะสำหรับส่วนกลางของที่นี่เขาจะมีแยกทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ ซึ่งโซน indoor เนี่ยจะอยู่ที่อาคาร B แล้วก็อาคาร C เดี๋ยวเรามาดูโซน outdoor กันก่อนค่ะ จุดแรกจะเป็นพื้นที่สวนขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งพื้นที่สีเขียวของโครงการนี้มีขนาดรวมถึง 1.5 ไร่เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตัวสวนเนี่ยนะคะเขาจะเปรียบเหมือนโอเอซิสค่ะ ซึ่งจะช่วยตัดความวุ่นวายจากถนนด้านนอกก่อนเข้ามายังโซนพักอาศัย ฟังก์ชันภายในสวนจะมีทั้งสนามเด็กเล่น แล้วก็พื้นที่นั่งพักผ่อนเยอะมากๆในสวนนะคะ ให้ลูกบ้านได้ออกมายืดเส้นยืดสาย แล้วก็มีพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อนค่ะ บริเวณกลางสวนนะคะ ก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำซึ่งจะอยู่บริเวณหน้าอาคาร B ค่ะสระของที่นี่จะเป็นสระระบบเกลือมีขนาด 19.5 คูณ 4.6 เมตร มีแยกสระเด็กไว้ให้ด้วย พื้นที่รอบสระเขาจะทำเป็น pool terrace บรรยากาศร่มรื่นนะคะ มีวาง sunbed ไว้ให้ด้วย แล้วก็มีจุดล้างตัวก่อนลงสระค่ะ เรามาดูส่วนกลางด้านในตัวอาคารกันบ้างค่ะสำหรับส่วนกลางโซนด้านในจะอยู่ที่อาคาร B แล้วก็อาคาร C นะคะสำหรับส่วนกลางด้านในทุกจุดเนี่ยสามารถ access เข้าจากโถงทางเดินได้เลย โดยไม่ต้องผ่านเข้าไปด้านในโถงลิฟต์ตัวอาคารค่ะ ตรงนี้ก็จะทำให้ลูกบ้านแต่ละอาคารมีความเป็นส่วนตัวแยกเป็นสัดส่วนค่ะสำหรับส่วนกลางจุดแรกที่อาคาร B นะคะ พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้ในอนาคตเขาจะเปลี่ยนเป็นสวน laundry นะคะ ซึ่งจะมีทั้งตู้ซักผ้าหยอดเหรียญตู้ snack ตู้รับฝากพัสดุ แล้วก็มีตู้กดน้ำค่ะ ส่วนด้านในก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง แล้วก็ห้องน้ำสำหรับคนพิการไว้ให้ด้วย แล้วก็ด้านหลังตัวอาคาร B เนี่ยนะคะ จะเป็นจุด drop off สำหรับจุดส่งอาหารสำหรับลูกบ้านที่สั่งอาหารจากแอปพลิเคชันต่างๆ ก็สามารถมารับอาหารด้านหลังตรงนี้ได้ค่ะ จะแยกไว้ให้เป็นสัดส่วนเลย แล้วก็ที่อาคาร B ที่ชั้น 2 จะเป็นส่วนของห้องฟิตเนสค่ะ ซึ่งการขึ้นใช้งานห้องฟิตเนสจะต้องขึ้นบันไดทางฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันเลยค่ะ ภายในห้องฟิตเนสเขาจะทำบรรยากาศออกมาโปร่งโล่งนะคะ โดยการใช้ฝ้าเพดานสูง แล้วก็ผนังเนี่ยติดเป็นกระจกรอบด้านเลยทำให้บรรยากาศในการออกกำลังกายไม่อึดอัดนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่เขาจัดมาให้ก็ครบเลยค่ะ ทั้งโซนของ cardio ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งไฟฟ้า elliptical แล้วก็จักรยานไฟฟ้านะคะ มีมาให้หลายตัวเลยทีเดียว ส่วนโซน weight training ก็จะมีทั้งโซน free weight ที่จะเป็นตัวดัมเบลแล้วก็บอร์ดปรับระดับนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีเป็นตัว machine มาให้เลือกใช้หลายอย่างเลยค่ะส่วนด้านในเขาจะทำเป็นกระจกเงาแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้เช็คท่าทางการออกกำลังกายได้ค่ะ มาที่ส่วนกลางอาคาร C นะคะ ซึ่งที่อาคาร C เนี่ยจะเป็นห้องอเนกประสงค์แล้วก็ co-living space ค่ะ ซึ่งพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้เราจะเห็นเลยนะคะ ว่าเขามีการแยกทางเข้าไว้ให้อย่างชัดเจน ด้านหลังตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าของล็อบบี้ลูกบ้าน ส่วนทางฝั่งนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ เข้ามาภายในห้องนะคะ ส่วนแรกจะเป็นพื้นที่สำหรับการนั่งพักผ่อนอเนกประสงค์ค่ะคุณผู้ชม เขาจะมีชุดเก้าอี้นั่งไว้ให้หลากหลายเลยนะคะ ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนได้ บรรยากาศวิวตรงนี้ก็จะมองออกไปเห็นสวนด้านนอกค่ะ ถัดเข้ามาด้านในก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่กั้นแยกไว้ให้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาใช้เป็นประตูบานสวิงที่สามารถเลือกเปิดปิดได้ เพราะว่าโซนด้านในจะเหมาะกับคนที่เข้ามานั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งทำงานค่ะ คุณผู้ชมสามารถเอาแล็ปท็อปมานั่งทำงานได้นะคะ เขาจะมีทั้งโซนที่เป็นโซฟา มีโต๊ะแยกไว้ให้นะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ตรงกลางแบบนี้ ส่วนโซนด้านใน อีกโซนหนึ่งเขาจะแยกเป็น meeting room ค่ะ ด้านในจะมีโต๊ะยาวแล้วก็มีชุดเก้าอี้ไว้ให้ พร้อมกับมีตัวไวท์บอร์ดตรงนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมสามารถมานั่งประชุมนั่งทำงานในนี้ได้ ซึ่งภายในโครงการเขาจะมี Wi-Fi provide ไว้ให้ทั้งหมด 5 จุดค่ะคุณผู้ชม จุดแรกจะเป็นภายในห้องอเนกประสงค์ตรงนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับนั่งทำงานนะคะ และจะมีที่สระว่ายน้ำบริเวณสนามเด็กเล่นหน้าห้องนิติ บริเวณสวนหย่อมหน้าอาคารจอดรถ แล้วก็ที่คาเฟ่ของยูนิตร้านค้าด้านหน้าโครงการค่ะ สำหรับโครงการนี้จะมีแบบห้องทั้งหมด 3 แบบ คือแบบห้องสตูดิโอขนาด 22.5 ถึง 23.5 ตารางเมตร แบบห้อง one bedroom ขนาด 28 ถึง 31 ตารางเมตร และแบบห้อง two bedroom ขนาด 51.5 ตารางเมตร โดยที่ตึก A และตึก B จะมีแบบห้องสตูดิโอและ one bedroom จำนวนยูนิตต่อชั้นอยู่ที่ 11 ยูนิตต่อชั้น ส่วนที่ตึก C จะเน้นเป็นห้อง two bedroom จำนวน 9 ยูนิตต่อชั้นค่ะ โดยแพ็กเกจการขายที่ตึก A เขาจะขายเป็นห้องเปล่า ส่วนที่ตึก B และตึก C จะเป็นแบบ fully furnished ตกแต่งครบพร้อมเข้าอยู่ พร้อมแอร์และเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ สำหรับห้องตัวอย่างที่จะพาชมห้องแรกวันนี้นะคะ เป็นห้อง one bedroom ขนาด 30 ตารางเมตร ซึ่งห้องที่กำลังพาชมเนี่ยเป็นห้องแบบ fully furnished ขายที่ตึก B นะคะ ส่วนห้อง type นี้ที่ตึก A จะเป็นแบบห้องเปล่าค่ะสำหรับประตูทางเข้าหน้าห้องจะได้เป็นบาน HDF สีขาวแบบนี้นะคะ มือจับประตูจะเป็นก้านโยกค่ะคุณผู้ชม เข้ามาภายในห้องนะคะคุณผู้ชมความสูงฝ้าเพดานมาตรฐานของที่นี่จะอยู่ที่ 2.4 เมตรค่ะ ตัวพื้นจะปูด้วยลามิเนตลายไม้นะคะ แบบนี้เลย บริเวณหน้าทางเข้าห้องเนี่ยจะมีตัวจบลามิเนตติดตั้งมาให้เรียบร้อยค่ะ ฟังก์ชันส่วนแรกจะเป็นพื้นที่ครัวเปิดนะคะ เชื่อมต่อไปยังพื้นที่ทานอาหารห้องนั่งเล่นค่ะ โดยช่องแสงของห้องนี้หลักๆเนี่ยจะมาจากประตูระเบียงนะคะคุณผู้ชม พื้นที่ส่วนแรกที่เป็นครัวเปิดเขาจะมีเคาน์เตอร์ครัว built-in มาให้แบบนี้เลยนะคะตัว top เคาน์เตอร์ครัวจะได้เป็นลามิเนตลายไม้แบบนี้ ติดตั้งซิงค์ล้างจานพร้อมก๊อกน้ำมาให้ค่ะ ซึ่งพื้นที่ตัวบริเวณเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้ระวางเตาไฟฟ้าเพิ่มได้ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารอีกนิดหน่อยค่ะคุณผู้ชม แล้วด้านหลังก็จะติดตั้งเป็นกระเบื้องมาให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น backsplash เวลาเรามีคราบอาหารเลอะก็สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายส่วนพื้นที่ด้านล่างก็จะมีเป็นตู้เก็บของนะคะ จะแบ่งเป็นช่องมาให้แบบนี้ใต้ซิงค์ ด้านข้างก็จะเป็นช่องเปิดแบบนี้สำหรับวางพวกเตาไมโครเวฟแล้วก็เก็บของกระจุกกระจิกได้ค่ะ ส่วนตู้ด้านบนก็จะติดตั้งมาให้ตามนี้เลยนะคะ มีทั้งแบบตัวโปร่งๆแบบนี้ใช้วางคว่ำจานได้ แล้วก็จะมีเป็นตัวตู้ที่มีบานปิดมาให้แบบนี้เรียบร้อยค่ะ ซึ่งลักษณะของครัวเปิดแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเหมาะกับการเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ได้ทำอาหารจริงจังมากแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบทำอาหารหนักๆหน่อยนะคะ ก็สามารถกั้นเป็นครัวปิดเพิ่มได้ค่ะ บริเวณตรงนี้ก็สามารถจ้างช่างให้เขามาติดตั้งประตูบานเลื่อนเพิ่มได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ฝั่งตรงข้ามเคาน์เตอร์ครัว ทางโครงการจะติดตั้งมาให้เป็นตู้วางรองเท้านะคะคุณผู้ชม ซึ่งตู้ด้านล่างเนี่ยช่องของเขาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้เราสามารถใช้เก็บรองเท้าได้ หรือว่าใครสะสมรองเท้าจะเก็บพวกกล่องรองเท้าก็สามารถเก็บด้านล่างได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ตรงเหนือตู้ตรงนี้นะคะ ก็สามารถวางของกระจุกกระจิกเช่นแบบพวกถาดสำหรับวางเก็บกุญแจตรงนี้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่ลืมเวลาก่อนจะออกจากห้อง ส่วนตู้ด้านบนก็จะเป็นตู้ลอยค่ะ แบ่งช่องมาให้ตามนี้นะคะ ก็สามารถเก็บของได้อีกพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ ด้านข้างตู้เก็บรองเท้าจะเป็นพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นนะคะ แล้วถัดเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆตรงนี้ ทางโครงการจะมี built-in เป็นโต๊ะทานอาหารให้ ซึ่งโต๊ะตัวนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะลักษณะยาวๆนะคะ นั่งได้2ที่นั่ง ซึ่งตัวโต๊ะเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นโต๊ะทานอาหาร หรือว่าใครที่ช่วงไหนต้อง work from home ก็สามารถใช้เป็นโต๊ะทำงานได้ โดยตัวโต๊ะเขาจะมีเป็นตู้เก็บของมาให้เพิ่มนะคะ ซึ่งห้องนี้เฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มาเนี่ยจะมี built-in ให้เป็นแบบมีพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะค่ะ เหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดค่ะคุณผู้ชม ถัดเข้ามาจะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นสำหรับห้องนั่งเล่นเนี่ยเขาจะให้โซฟาแบบ 2-3 ที่นั่งมานะคะ ตัวโซฟาจะเป็นแบบบุผ้าขนาดประมาณนี้เลยค่ะกำลังเหมาะสมกับพื้นที่ของห้อง ฝั่งตรงข้ามเขาจะให้เป็นชั้นวางทีวีมานะคะ ซึ่งตัวชั้นวางทีวีเนี่ยด้านในเขาก็จะมีแบ่งช่องมาให้ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถใช้เก็บหนังสือเก็บรีโมทได้นะคะ ตัวบานสไลด์ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนปิดได้เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ติดกับห้องนั่งเล่นก็จะเป็นตัวระเบียงด้านนอกนะคะ ซึ่งตัวประตูระเบียงตรงนี้จะได้เป็นบานสไลด์บานกรอบอลูมิเนียมสีธรรมชาติแบบนี้ ตัวลูกฟักจะเป็นกระจกใสนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านนอกระเบียงเขาจะมีพื้นที่เตรียมไว้ให้สำหรับการวางเครื่องซักผ้า โดยจะมีการเดินระบบมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนตัวระเบียงเนี่ยเราสามารถใช้ได้เต็มพื้นที่เลยนะคะ เพราะว่าเขายกคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้ด้านบนเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนั้นเขาก็จะมีการติดตั้งเป็นราวตากผ้าแบบพับได้มาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าพื้นที่ที่เหลือตรงข้างๆเนี่ยถ้าเกิดใครตากผ้าไม่พอก็สามารถที่จะวางราวตากผ้าเพิ่มได้ค่ะ ถัดมาเป็นส่วนของห้องนอนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพื้นในห้องนอนเขาจะปูด้วยลามิเนตลายไม้นะคะ บริเวณประตูตรงนี้จะติดตั้งตัวจบลามิเนตมาให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับภายในห้องนอนที่เป็นห้อง fully furnished นะคะ ทางโครงการจะมีฐานเตียงขนาด queen size มาให้ ซึ่งตัวฐานเตียงเขาจะมีช่องเก็บของด้านล่างมาให้ตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับเก็บของกระจุกกระจิก ซึ่งตรงนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนอยู่คอนโดมากๆค่ะ พื้นที่ข้างเตียงตรงนี้เราสามารถที่จะวางโต๊ะหัวเตียงเพิ่มได้นะคะ ส่วนระยะปลายเตียงก็สามารถเดินผ่านได้สะดวก และจุดเด่นของห้องนี้คือช่องแสงบานใหญ่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นบานใหญ่มากๆเลยนะคะ โดยจะติดตั้งมาให้เป็นบาน fix แล้วก็บานกระทุ้งที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ รับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องให้ห้องดูโปร่งสบาย แล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยดูไม่แคบด้วยค่ะ ส่วนในฝั่งของห้องนะคะ ทางโครงการจะมี built-in เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เสื้อผ้าให้ค่ะ โดยโต๊ะเครื่องแป้งก็จะได้เป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างโต๊ะก็จะมีตัวลิ้นชักให้นะคะ สามารถแต่งหน้าได้เลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนตู้เสื้อผ้าเขาจะติดตั้งมาให้2หลังแบบนี้เป็นแบบ built-in นะคะ built-in ให้สูงถึงฝ้าเพดานเลย ด้านในตู้ก็มีการแบ่งช่องมาให้หลากหลายนะคะ มีทั้งราวแขวนลิ้นชักแล้วก็ช่องเก็บของ ส่วนด้านบนก็เป็นพื้นที่สำหรับเก็บพวกผ้าขนหนูหรือว่าผ้าห่มที่เราเป็นแบบ spare ไว้นะคะ ก็สามารถเก็บด้านบนได้ค่ะ ซึ่งลักษณะฟังก์ชันของตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะเหมือนกันทั้งสองหลังเลยนะคะ ส่วนพื้นที่สำหรับการยืนแต่งตัวตรงนี้ก็เหลือพอให้เรายืนเลือกเสื้อผ้าได้สบายๆค่ะ ถัดเข้ามานะคะก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งภายในห้องน้ำเขาจะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ค่ะ สุขภัณฑ์ที่ใช้ก็จะติดตั้งมาให้ครบตามนี้เลยนะคะ ตัวอ่างล้างมือจะใช้ของชาร์เมอร์ขนาดกำลังดีค่ะ มีพื้นที่ข้างอ่างให้วางอุปกรณ์อาบน้ำได้นะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมก๊อกน้ำแล้วก็ตัวกระจกเงาแบบนี้ ส่วนตัวโถสุขภัณฑ์จะใช้ของ American Standard ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระแล้วก็ที่วางกระดาษชำระ ส่วนด้านบนก็จะมีราวแขวนผ้าขนหนูมาให้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับพื้นที่ในห้องอาบน้ำตัวพื้นเขาจะลดระดับลงมานิดหน่อยนะคะ เพื่อกันไม่ให้น้ำไหลย้อนไปยังพื้นที่โซนแห้ง ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ถ้าใครต้องการให้มีความเป็นสัดส่วนมากขึ้น ไม่อยากให้ตัวโถสุขภัณฑ์เปียกน้ำก็สามารถติดตั้งม่านกั้นอาบน้ำได้ หรือว่าใครจะจ้างช่างมาติดตั้งเป็น shower box เพิ่มก็ได้ค่ะ ส่วนตัวฝักบัวที่เขาติดตั้งมาให้นะคะ จะได้เป็นแบบ hand shower แบบนี้เลย ติดตั้งมาให้พร้อมถาดวางสบู่ และมีการเดินระบบรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อยค่ะส่วนการระบายอากาศในห้องน้ำนะคะ จะใช้พัดลมดูดอากาศแบบนี้ค่ะของ Panasonic ค่ะ ห้องตัวอย่างแบบที่ 2 ที่เราจะพามาชมเป็นห้อง 2 bedroom ขนาด 51.5 ตารางเมตรค่ะคุณผู้ชม สำหรับสเปคความสูงฝ้าเพดานมาตรฐานจะอยู่ที่ 2.4 เมตรนะคะ แล้วก็ตัวพื้นจะปูด้วยลามิเนตทั้งห้องค่ะ พื้นที่ส่วนแรกตรงนี้จะเป็นพื้นที่ครัวเปิดค่ะ ซึ่งเคาน์เตอร์ครัวเขาจะ built-in มาให้สเปคเหมือนห้องที่แล้วเลยนะคะระยะการยืนทำครัวก็ค่อนข้างกว้างค่ะ สามารถยืนทำครัวได้สบายๆเลย ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นพื้นที่สำหรับวางตู้เย็น แล้วติดกันเนี่ยเขาก็จะ built-in เป็นตู้เก็บรองเท้ามาให้นะคะ ซึ่งตู้เนี่ยเขา built-in มาให้เป็นช่องเก็บของเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ใครที่สะสมรองเท้านะคะ ก็สามารถเก็บรองเท้าได้หลายคู่ รวมถึงสามารถเก็บพร้อมกล่องรองเท้าได้เลยค่ะ ถัดเข้ามานะคะจากส่วนของพื้นที่ห้องครัว เนื่องจากว่าห้องนี้เนี่ยมีพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมากๆนะคะ พื้นที่ตรงนี้จึงสามารถจัดเป็นมุมรับประทานอาหารได้ ซึ่งทางโครงการจะให้โต๊ะทานอาหารขนาด 4 ที่นั่งมาแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ก็มีระยะให้เราสามารถเลื่อนเก้าอี้เข้าออกได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถนั่งทานข้าวได้สะดวกค่ะ ถัดเข้ามาจะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น ขนาดของห้องนั่งเล่นเนี่ยกว้างกว่าห้องที่แล้วพอสมควรเลยค่ะคุณผู้ชม โซฟาที่ได้มาเนี่ยจะได้เป็นโซฟาขนาด 2-3 ที่นั่ง แต่ว่าจากขนาดพื้นที่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มเป็น 4-5 ที่นั่งได้สบายๆค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้าม ชั้นวางทีวีที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ยาวๆตรงนี้ทั้งชิ้นเนี่ยทางโครงการเขาจะ built-in มาให้เลย แต่ว่าตัวผนังด้านบนที่เป็นผนังตกแต่งตรงนี้จะไม่ได้มี built-in มาให้นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเก็บไว้เป็นไอเดียในการตกแต่งห้องได้ค่ะ ติดกับห้องนั่งเล่นก็จะเป็นส่วนของระเบียงด้านนอกค่ะ ซึ่งระเบียงห้องนี้จะกว้างพอสมควรเลยนะคะคุณผู้ชม มีการเดินระบบมาให้เผื่อการรองรับการติดตั้งเครื่องซักผ้ามาให้เรียบร้อย ด้านนอกตรงระเบียงจะมีการยกคอมเพรสเซอร์ไว้ด้านบนนะคะทำให้เราสามารถใช้งานระเบียงได้เต็มที่ มีพื้นที่ให้ระวังราวตากผ้าได้ หรือว่าใครชอบปลูกไม้กระถางเล็กๆเนี่ยก็สามารถปลูกได้ค่ะ แล้วเขาก็จะมีติดตั้งเป็นราวตากผ้าที่สามารถพับเก็บได้มาให้ด้วยค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่มีระเบียงหันออกไปทางฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เราได้วิวของทางพิเศษศรีรัชแล้วก็ตัวถนนสิรินธรด้วยค่ะ จะได้เป็นวิวโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดเข้ามานะคะ ติดกับส่วนของห้องนั่งเล่นและส่วนรับประทานอาหารจะมีโถงทางเดินที่เชื่อมไปยังส่วนของห้องนอนและห้องน้ำรับรองค่ะ ซึ่งห้องน้ำรับรองที่ติดกับโถงทางเดินตรงนี้ ด้านในจะมีการแยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้ให้ มีพื้นที่อาบน้ำที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนห้องน้ำรับรองที่ไว้รับรองแขก แล้วก็ใช้สำหรับส่วนของห้องนอนรองด้วยค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามห้องน้ำก็จะเป็นห้องนอนรองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้เนี่ยมีขนาดห้องที่สามารถใช้งานได้สะดวกเลยนะคะ พื้นที่ในห้องทางโครงการเขาจะมีเป็นเตียงขนาด 3.5 ฟุตมาให้พร้อมโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เสื้อผ้าแบบนี้เลย built-in มาให้ครบชุดพร้อมใช้งานค่ะ ส่วนช่องแสงในห้องนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นห้องนอนรองเขาก็ยังให้ความสำคัญกับช่องแสงขนาดใหญ่ทำให้ห้องได้รับแสงธรรมชาติเข้ามานะคะ แล้วก็มีตัวบานกระทุ้งเนี่ยที่เราสามารถเปิดเพื่อระบายอากาศในห้องได้ค่ะ ส่วนพื้นที่การใช้งานในห้องเนี่ยนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้เราสามารถนั่งแต่งตัวหรือว่านั่งทำการบ้านได้ บริเวณหน้าตู้เสื้อผ้าก็มีพื้นที่ให้เรายืนเลือกเสื้อผ้าได้สะดวกค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างมากๆค่ะ และจุดเด่นของห้องนี้คือการที่เขาได้เป็นกระจกแบบเข้ามุมตรงนี้นะคะ คือได้ช่องแสงชุดใหญ่เต็มๆบานแบบนี้เลยทำให้มุมมองจากในห้องมองออกไปก็จะดูโปร่งโล่งมากขึ้น แล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยดูสว่างมากขึ้นด้วยจากแสงธรรมชาติ นอกจากนั้นก็จะมีเป็นตัวบานกระทุ้งนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยทำให้เปิดระบายอากาศได้ดีค่ะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เขาแถมมาให้ในห้องนะคะ ก็จะมีทั้งตัวเตียงขนาด 5 ฟุต ตัวปลายเตียงก็จะเป็นชั้นวางทีวีแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะมีตู้สำหรับเก็บของเพิ่มด้วย ส่วนตัวฐานเตียงก็จะมีช่องเก็บของมาให้เหมือนกันค่ะ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นชั้นวางของนะคะ มีตัวกระจกเงาด้วย ตรงนี้เราก็สามารถยืนแต่งหน้าได้ ส่วนตู้เสื้อผ้าก็จะได้เป็นไซส์มาตรฐานค่ะ ด้านในก็แบ่งฟังก์ชันมาให้ตามนี้เลย มีราวแขวน มีลิ้นชัก แล้วก็มีช่องสำหรับเก็บของแบบนี้ค่ะ ส่วนพื้นที่การยืนแต่งตัวตรงนี้นะคะ ก็ถือว่ากว้างเลยค่ะ คุณผู้ชมเราสามารถยืนเลือกเสื้อผ้า ยืนแต่งตัวได้สบายๆเลย ติดกันจะเป็นห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom ค่ะ ซึ่งห้องนี้ก็จะมีฟังก์ชันเหมือนห้องที่แล้วที่เราพาไปดูกันนะคะ คือจะแยกโซนแห้งโซนเปียก สุขภัณฑ์ใช้ของ Charmer และ American Standard แต่ว่าห้องนี้จะมีจุดเด่นตรงที่เขาจะได้ช่องแสงตรงนี้ด้วยค่ะ ก็สามารถเปิดระบายอากาศในห้องน้ำได้ ขนาดของห้องอาบน้ำก็ค่อนข้างกว้างค่ะ เราสามารถยืนอาบได้สบายๆเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็พาชมรายละเอียดของโครงการกันไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะว่าโครงการนี้เขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับตัวโครงการลุมพินี พาร์ค บรมราชชนนีสิรินธรนี้นะคะคุณผู้ชมจะเหมาะกับคนที่กำลังมองหาคอนโดสร้างเสร็จพร้อมอยู่ในย่านฝั่งธน ราคาไม่แพง ได้ส่วนกลางครบ เดินทางเข้าไปทำงานในตัวเมืองได้สะดวก และมีสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบที่ค่อนข้างครบครันค่ะ โดยอาจจะเป็นกลุ่มบุคลากรที่ทำงานในโรงพยาบาลโซนนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลเจ้าพระยา โรงพยาบาลตาหูคอจมูก หรือว่าโรงพยาบาลทางฝั่งราชวิถีก็สามารถเดินทางไปทำงานได้สะดวก กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียง ที่มีความจำเป็นจะต้องเดินทางเข้ามาทำงานในตัวเมืองนะคะ ก็สามารถซื้อคอนโดนี้จะช่วยร่นระยะเวลาในการเดินทางได้ค่ะ ส่วนตัว product ของที่นี่นะคะ เขาจะมีมาให้เลือกหลากหลายมากๆ ตั้งแต่ไซส์สตูดิโอซึ่งเหมาะสำหรับการอยู่คนเดียวในวันทำงาน ไปจนถึงห้อง two bedroom ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็จะเหมาะกับการอยู่อาศัยเป็นครอบครัวเล็กๆ ได้เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะเขายังมีให้เลือกไปจนถึงระดับของราคาอีกด้วย โดยจะมีทั้งแบบห้องเปล่า ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการประหยัดงบในการซื้อคอนโด และอยากจะเอางบไปตกแต่งห้องในสไตล์ของตัวเองค่ะ กับอีกแบบคือห้องแบบ fully furnished นะคะ ตกแต่งมาให้ครบพร้อมเข้าอยู่ ก็จะมีความสะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องตกแต่งเองเพิ่มมากมายนะคะ แค่ซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวโครงการนี้เขาจะเน้นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะคุณผู้ชม มีส่วนกลางมาให้ครบครัน โดยจะเน้นเป็นพื้นที่เปิดโล่งให้ลูกบ้านได้ออกมายืดเส้นยืดสาย Facility หลักๆ ก็จัดมาให้ครบทุกฟังก์ชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส สวนสาธารณะสระว่ายน้ำ ห้องอเนกประสงค์ที่สามารถปรับเป็น co-working space ได้ค่ะ และที่สำคัญคือจะมีส่วนที่เป็นยูนิตร้านค้านะคะ ซึ่งตอนนี้เขามี confirm เป็นคาเฟ่แล้ว 1 ยูนิต แล้วในอนาคตก็จะมีมาเพิ่มอีก 2 ยูนิตค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้าน ให้ไม่จำเป็นต้องเดินทางออกไปจากบ้านไกลๆค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของที่นี่นะคะ ห้องแบบสตูดิโอราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.69 ล้านบาท แบบห้องที่พาชมวันนี้เป็นห้อง one bedroom ขนาดประมาณ 30 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2.19 ล้านบาท และแบบห้อง two bedroom ขนาด 51 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4.3 ล้านบาท ค่าส่วนกลาง 45 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน และกองทุนอยู่ที่ 300 บาทต่อตารางเมตร ส่วนราคาเฉลี่ยทั้งโครงการตอนนี้อยู่ที่ 79,000 บาทต่อตารางเมตรค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้นะคะ สามารถ walk in เข้ามาชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่ง หรือถ้าใครต้องการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อน สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 063 204 6245 และเบอร์ 084 874 2889 ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการลุมพินี พาร์ค บรมราชชนนีสิรินธร ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe HOMENAYOO Channel และติดตามข่าวสารในวงการอสังหาเพิ่มเติมได้ที่ Facebook HOMENAYOO.fc และเว็บไซต์ HOMENAYOO.com สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ